สาเหตุที่ต้องทำกินเองที่บ้าน นี่คือ ไดโวนะครับ ไดโว บางทีก็เป็นไดแหวก ไดแหวกแปลว่าแดกไว นี่นี่
นี่คือพริกสด
พริกสดพริกสดอ่าพริกสดทำไม
กินกิน
อ๋อนี่อะไรอะไร
กะปิ
กะปิกะปิอย่างดี
กะปิอันนี้กะปิอย่างดีไม่เค็ม
อ๋อไม่เค็ม
หอม
มาจากระนอง
มาจากระนองอืม
เอากะปิเราจะกินแบบอุดรนะคะเพราะเราคนอุดรเราจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับผัก กินแล้วก็เอาพริกจิ้ม กับกะปิแล้วก็กินกับผักลองกินดูนะคะอร่อยมากอย่างเงี้ยกินแบบคนยวน ที่นู่นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวของยวน
กินแบบ คน
เขาจะกินกันมีผัก ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็กินกับผักได้หมดเลยอร่อย มันจะยิ่งกิน ถ้าเราไม่กินกับผักนะกินนิดเดียวก็ไม่ค่อยอร่อย
แกงกับผัก
กินกับผักแล้วอร่อยมาก
แซ่บ
นี่น้ำซุปไม่ต้องใส่ชูรสเลยนะอร่อย
แล้วก็ น่องไก่ น้ำซุปนี่แบบว่าสุดยอดอะ น้ำซุปมันหวานอะแต่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะหมายถึงว่าต้มไก่เยอะ ใช่ไหมแม่
ใส่น้ำตาลเหมือนกันแต่นิดเดียว
ใช่ไหมน้ำซุปหวาน
เดียว
แซ่บ
ทำกินทำขายได้ ใครอยากทำขายก็เอาไปทำเลย ตามสูตรที่ทำเนี่ย
ขาดไม่ได้ก็คือพริกสดกับกะปิเนี่ย
ลองลองทำดู แต่ว่าผักมันก็จะแพงหน่อยนะ ถ้าเราขาย มีผักด้วยมันก็จะแพงหน่อยผักช่วงนี้ผักแพงมาก
ก็กินตามร้านก็ไม่มีอ่ะอย่างเงี้ย หายาก
เราเราก็ต้องทำกินเอง
มันมีอยู่แต่ที่อุดร
เปื่อยดีไหมเปื่อยดีเลยเนาะนี่แค่ชั่วโมงครึ่งเองนะตุ๋นไฟอ่อนๆนะ
อืม
ตุ๋นไฟอ่อน
ไก่ก็มีรสชาตินะไก่หมักไก่ด้วยเหรอ
ๆไม่ได้หมักเลยแต่น้ำซุปมันอร่อย
เหรอ อืม
เครื่องแบบที่แม่ทำเข้าไปเครื่องปรุงนั่นแหละก็ทำให้น้ำ
อุ๊ย
น้ำซุปอร่อยไก่อร่อย
บางคนอาจจะแบบคิดว่ามันมูมามแต่ถ้าเราได้กินแล้วมันแบบ มันอร่อยอ่ะ
มันมุมมาม
<laughs> ไม่มันไม่ทันใจไง
นี่คืออาหารเย็นใช่ไหมแต่กินตอนสี่ทุ่ม
อืมเพราะว่า ผมจะทำเสร็จนะ
กว่าจะทำเสร็จก็กลับมาดึก
อืม
แต่ว่า
แหละ
ก็สมกับที่รอคอยอ่ะ
นี่พริกเม็ดเลยเนี่ย
จิ้มกับกะปิแล้วก็กินกับผัก คนไม่รู้ก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะจิ้มอะไรแล้วก็ทิ้งลงไปในนั้นนะดูสกปรกไม่ใช่นะ
อืม อันนี้ไม่ใช่อันนี้พริกสด
มันเป็นพริกกับกะปิ
กับกะปิ แล้วเราก็กินคนเดียวคนอื่นไม่ได้กินกับเรา ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะสกปรกเพราะเรากินคนเดียว
เพราะแถวอีสานเขากินแบบนี้เขา
กะ
บ้าน
จะมีเขาจะมีกะปิให้
กะปิกะปิเนี่ยก็ไม่เค็ม
ที่บ้านเนี่ย
อร่อยหอม
เป็นพวกอนามัยสะอาดอยู่แล้วแม้แต่น้ำแข็งยังเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนเลย
อืม
ก่อนจะมาใส่น้ำกินเนี่ย
กินกับผักสดแล้วมันจะไม่เลี่ยน ก็กินอ่ะ
กินได้เยอะด้วย
ขับถ่ายโล่งอ่ะ เช้ามา
แม่ไม่ค่อยอยากทำอาหารให้ลูกกินเท่าไหร่หรอกเพราะว่าลูกอ้วนมากแล้ว
นึกว่าขี้เกียจ
เห็นหน้าอย่างเงี้ยตอนเป็นสาวผู้ชายแย่งจีบ แย่งขอเบอร์
ขอโทรไปด่าใช่ไหม
โทรมาสั่งสั่ง เมื่อก่อนขายของไง โทรมาสั่งไก่ ดูคลิปนี้แล้วก็ต้องระวังนะเพราะว่าอะไรไหม ระวังหิว <laughs> ไม่ได้กินให้ดูอร่อยนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแซ่บ มันไม่เลี่ยน น้ำซุปก็หวานหวาน ไม่ได้หวานแบบเลี่ยนนะแบบมันหวานแบบกระดูกไก่อะ ถ้ากินอย่างนี้ต้องกินที่บ้าน
ถ้าเจอคนกินผักเก่งๆนี่มาเจอเนี่ย คนเดียวก็จะหมดแล้ว
อืม ไก่อร่อย พอแล้วอายเขา มุมมาม
เดี๋ยวแล้วนะ เดี๋ยวเลย
นี่เราก็จะมาเจียวกระเทียมกันนะคะ เจียวกระเทียมก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ ใส่น้ำมันแล้วเราก็ใส่กระเทียมไปเลย ใช้ไฟอ่อนๆ ถ้าต้องใจเย็นๆ จะได้อร่อย ของอร่อยต้องใจเย็นๆ ถ้าใช้ไฟแรงนี่จะไหม้ดำขมละ
เจียวหอมเจียวกระเทียมใช้ไฟเท่ากันปะ
ไฟเท่ากัน หอมกระเทียม ก็ต้องใช้ไฟอ่อน ถ้าใจร้อนก็ดำแล้วก็ขมละ ไม่อร่อย อ่อนก็ไม่ต้องอ่อน ไม่ต้องอ่อนมากนะ เอาแบบกำลังดี อ่อนมากก็ นานไป เริ่มเหลืองเริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวพอเริ่มเหลืองสักหน่อยเราก็ปิดแก๊สเลย เพราะว่าถ้าเราให้เหลืองมากในเตาเลยเนี่ย เวลาเราปิดแก๊สน้ำมันยังร้อนอยู่เนี่ย กระเทียมก็ยังไหม้ต่อไปอีก อาจจะดำได้ พอเริ่มเหลืองสักนิดนึงเราก็ปิดเลย เดี๋ยวเขาก็พอเราปิดปุ๊บก็พอดีเลย หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็กินกันนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเราก็จะมีรากผักชีประมาณสี่ห้ารากแล้วก็ทุบๆหน่อยนะคะ เพื่อจะได้หอม แล้วก็มีพริกไทย พริกไทยเม็ดเราก็ตำไม่ต้องละเอียดมาก ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีตั้งฉ่ายประมาณสองช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีซอสปรุงรส มีซีอิ๊วขาว แล้วก็มีซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็มีรสดีประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ แล้วก็มีน้ำตาลกรวดกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เครื่องตุ๋นไก่ ไก่หรือหมูก็ได้นะคะ อันนี้เราไปซื้อมาเป็นห่อๆค่ะ คือจะมันจะมีขายแบบตุ๋นไก่ เขาจะจัดไว้ให้เลย จะแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็ส่วนผสมเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ
อืมอะไรต้องคั่ว
ไปลง เอ่อ ที่ต้อง ที่ต้องคั่วก็มีโป๊ยกั๊ก ไอ้โป๊ยกั๊ก คั่วไฟให้หอมหน่อยแล้วค่อยมาห่อผ้า นี้เราก็จะใช้ ใช้โครงไก่ต้มในน้ำซุปนะคะ
จริงผสมกระดูกหมูได้
แล้วก็มีอกไก่ส่วนอกไก่แล้วก็มีน่องไก่ตรงนี้
เราจะต้ม
น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้มไก่ ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ ใส่โครงไก่ลงไปเลยนะคะ ไก่แล้วก็ น่องเล็กไปเลยค่ะ เยอะไปนะหม้อเรามันเล็กไปนะ เมื่อกี้หม้อเราเล็กไปก็เลยต้องเปลี่ยน ก็เลยต้องเปลี่ยนหม้อใหญ่เมื่อกี้หม้อเล็กไปพอใส่เนื้อเข้าไปล้นเลย คนมันเยอะต้องใช้หม้อใหญ่หน่อย นี่เราก็จะใส่เครื่องเทศไปเลยนะคะ เครื่องเทศเราห่อผ้าแล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือไปเลยนะคะเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยก็หนึ่งช้อนโต๊ะ ตั้งฉ่ายสองช้อนโต๊ะ หัวหอมก็ประมาณครึ่งหัวนะคะหัวหอมใหญ่ มีน้ำกระเทียมดองด้วยนะคะเมื่อกี้ลืมไปน้ำกระเทียมดองก็ประมาณสามช้อนโต๊ะ นี้ก็รสดีก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ รากผักชี รากผักชีก็ประมาณสี่ราก ต้องทุบๆหน่อยนะคะจะได้หอม แล้วก็มี น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำเอ่อน้ำตาลกรวดค่ะ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลกรวดก็ก้อนหนึ่ง นี่ก็ซอสปรุงรสค่ะ อันนี้ ซีอิ๊วขาว อันนี้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ทีนี้เราก็จะปล่อยให้เดือดสักพักนะคะ เดี๋ยวเราถึง จะมาตักฟองออก พอเขาเดือดสักหน่อยแล้วเราก็ตักฟองออก ให้ ตักฟองออกให้หมดเลย พอเดือดนะคะ ฟองเราก็ตักฟองออกนะคะ ฟองพวกนี้ ต้องออกตักออกให้หมด
ท้องเสีย ปวดท้อง ท้องอืดแน่นท้อง เลือกกระต่ายบิน พิเศษเกิดขึ้นได้เสมอ ดูเบอรี่คุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีมและแยม
ตักออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวพอหมดคลิปนี้แล้วก็จะเป็น อาหารเจแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ปล่อยให้เดือดไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ถ้ามีฟองเราก็ตักออกจนน้ำใสสะอาดแล้ว